รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โมเมนต์ที่ใช่ สร้างได้ไม่ต้องรอ เที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม
สินเชื่อธนาคารออมสิน เชื่อในตัวคุณ ธนาคารออมสิน เพื่อสังคม เพื่อคนไทย ทุกคน
สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับบินและรายการ Update Thailand แบบนี้ได้ทุกวันอาทิตย์นะครับ วันนี้ครับบินพาคุณผู้ชมมาเที่ยวกันที่จังหวัดสุพรรณบุรีครับแน่นอนครับว่าจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีความหลากหลาย ทั้งตลาดเก่าทั้งวัด หรือว่าแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ที่สำคัญเลยนะครับคุณผู้ชมครับคือเรื่องราวของการทำการเกษตรครับ ซึ่งวันนี้ครับบินมีหนึ่งสถานที่มานำเสนอ คือสวนอินทผลัมสุพรรณบุรี ซึ่งต้องบอกว่าจากเดิมเนี่ยนะครับเขาทำเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของการเกษตรเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ แต่ปัจจุบันได้มีการปรับเปลี่ยน โดยการนำเอาการเกษตรที่ทำอยู่มาประยุกต์เป็นแหล่งท่องเที่ยว และนำเอาผลผลิตอย่างอินทผลัมมาแปรรูปสร้างมูลค่าให้เกิดขึ้นนะครับ ที่สำคัญต้องบอกว่ากลายเป็นแหล่งเช็คอินที่ใหม่ของจังหวัดสุพรรณบุรีเลยละครับ เรื่องราวในวันนี้จะเป็นอย่างไร รอติดตามชมกันได้ในช่วงหน้าครับ
สี่สิบห้า ปี ปตท จุดพลังชีวิต ขับเคลื่อนอนาคต สีนาโนซูเปอร์อาร์เมอร์ ที พี ไอ ฉาบเช้า ทาบ่าย เข้าอยู่เย็น ไม่มีกลิ่น ปราศจากสารระเหย
คุณผู้ชมครับเพื่อให้เราได้รู้จักสวนอินทผลัมของสุพรรณบุรีได้มากยิ่งขึ้นเนี่ยนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกับเจ้าของธุรกิจของที่นี่นะครับ นั่งอยู่ข้างผมแล้วนะครับ คุณแบงค์สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผมครับ
ถามคุณแบงค์อย่างนี้ก่อนชื่อตอนนี้เนี่ยนะที่นี่ก็คือสวนอินทผลัมสุพรรณบุรีนะแน่นอนละที่ต้องมีแน่
ครับผม อินทผลัมสุพรรณบุรี ครับ
ๆ เลยคือสวนอินทผลัม
ใช่ครับ
แต่อยากให้เล่าความเป็นมาเป็นไปก่อน
ย้อนกลับไปเลยจริงๆ ตรงนี้เป็นที่นาทั้งหมดเลยครับพื้นที่ทั้งหมด
ครับ
สองร้อย ไร่ คุณพ่อของผมเนี่ยก็เกิดความคิดว่าเออสุพรรณบุรีเป็นเมืองน่าอยู่ ก็น่าทำโครงการหมู่บ้านจัดสรร ก็เลยมีการขุดที่ ก็เลยเป็นบ่อน้ำทั้งหมด ยี่สิบสี่ ไร่ครับ กลายเป็นว่าเราได้ถมที่ที่เหลือทั้งหมดอีกร้อยกว่าไร่ เราเราก็แลกกับบ่อน้ำซึ่งเป็นส่วนกลางขึ้นมาทีนี้เนี่ยหมู่บ้านก็สวยเลยครับ
ครับ
หลักการก็คือเราไม่ได้สร้างบ้านขายเราขายที่เราให้คนมาสร้างบ้านเองแล้วก็โชคดีครับเจออาหารไทยพอดีก็คือเจอต้มยำกุ้งพอดีเลย
ครับ
ตอนนั้นก็เลยกลายเป็นว่าไม่มีใครมา
ครับ
ทุกคน save ตัวเองหมดครับคุณพ่อก็เลยเล็งเห็นว่าเออไม่เป็นไรแต่สุพรรณบุรีเนี่ยมีดีเรื่องการเกษตรอยู่
เออ
คุณพ่อก็เลยเริ่มผักไฮโดรโปนิกครับ
ครับ
ทำไปทำมาครับก็เจ๊ง
เป็นไงครับเจ๊ง อืม
แล้วคุณพ่อก็ชอบปลูกต้นไม้
ครับ
ชอบเรื่องการเกษตรก็เลยว่าเอาไม่เป็นไรปลูกในน้ำไม่ดีอย่างนั้นเราก็ปลูกบนดินเหมือนชาวบ้านเขาแล้วกัน
เออ
เป็นช่วงที่มีคนแนะนำเกี่ยวกับเรื่องต้นอินทผลัมพอดี
ครับ
ก็ได้มีการเริ่มต้นปลูกไว้ได้สักปีสองปีเนี่ยเริ่มเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ปุ๊บก็เริ่มมีการขยายตัว
อืม
ช่วงนั้นนะครับคนปลูกอินทผลัมเนี่ยน้อยมาก
ครับ
มีอยู่ไม่กี่สวนจริงๆของผมเนี่ยเป็นสวนที่เป็นกิจลักษณะสวนแรกของจังหวัดสุพรรณบุรีเลยเริ่มมีคนติดต่อเข้ามาศึกษาดูงาน
อืม
ดูงานไปดูงานมาหลายปีครับ
ครับ
จนมีความรู้สึกว่าเออเนาะเขามาของเราเนี่ยเราน่าจะมีอะไรให้เขาติดไม้ติดมือกลับไปบ้าง
ครับ
นอกจากว่าแค่ผลผลิตผลสดที่เก็บได้ในแต่ละปีเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็เลยเริ่มเกิดว่ามีคาเฟ่ขึ้นมา
มีคาเฟเพิ่มขึ้น
ใช่ครับมีร้านขายของฝากเพิ่มขึ้นมา
อืม
มีสัดส่วนที่ใช้เป็นพื้นที่จากพื้นที่ว่างเปล่าเนี่ยแปรสภาพ
ครับ
ให้มาเกี่ยวกับการท่องเที่ยวที่จับกลุ่มของครอบครัว
เออ อา
มากยิ่งขึ้นทีนี้ผมก็ชอบกระบองเพชรเพราะว่าเป็นคนขี้เกียจกระบองเพชรเนี่ยดูแลแบบคนขยันแล้วมันตาย
ครับ ทำไมครับ? อ๋อ
พอมีเรื่องต้นไม้เสร็จปุ๊บผมเป็นคนชอบเลี้ยงสัตว์เราก็เลี้ยงสัตว์กึ่งๆขี้เกียจอีก
ครับ เลี้ยงอะไรครับ?
ก็เลยเริ่มเลี้ยงเต่ามีปลาสวยงามเป็นปลาหางนกยูงครับแต่ปลาหางนกยูงคืออีกมุมนึงคือว่าผมเนี่ยเป็นเอ่อนักการเมืองท้องถิ่นเราอยากสร้างอาชีพที่มันเป็นรายได้เสริม
มีปลาสวยงาม ครับ
เริ่มเป็นจริงเป็นจังขึ้นมาได้ปุ๊บเดี๋ยวเราเอาพันธุ์ปลาจากเราเนี่ย
อือฮึ
ไปแจกลูกบ้าน
อ๋อ
มันก็เลยเริ่มเริ่มเป็นเหมือนว่าไปมองว่าไม่ได้เป็นธุรกิจพารวยแต่เป็นธุรกิจเหมือนว่ารายได้เสริมแล้วกันแล้วก็มีเรื่องเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดครับ
ธุรกิจครับ ครับ ทีนี้สมมุติถ้านักท่องเที่ยวที่ยังไม่เคยมาหรือมาครั้งแรกเนี่ย
ครับ
มาปุ๊บเนี่ย คุณแบงค์ควรจะแนะนำว่าน่าจะไปตรงจุดไหนดีครับพี่?
สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับการมาที่นี่นะครับก็คือว่าพอขับรถเข้าที่สวนมาปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นองค์พระพิฆเนศ
ครับ อืม ครับ
อยู่เลยครับตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่ใจกลางเลยของวงเวียนตอนนั้นเนี่ยเหมือนมีบางสิ่งมาดลใจคุณพ่อครับ
ครับ ครับ
ให้เกิดความรู้สึกว่าเราอยากสร้างเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาเพื่อดูแลสถานที่นี้ก็เป็นจังหวะที่ประจวบเหมาะก็คือมีนักแกะสลักขั้นหนึ่งที่เป็นสายพระนะครับท่านอยู่เชียงราย
ครับ
คิวเยอะมากอยู่ๆก็มีคนประสานงานมาว่ามีคิวว่างแล้วท่านมีหินก้อนหนึ่งซึ่งได้มาจากแม่น้ำในประเทศลาว
ครับ
เป็นหินขนาดใหญ่นะครับซึ่งสามารถแกะองค์พระพิฆเนศได้ทั้งองค์เนี่ยสามารถแกะได้ด้วยหินก้อนเดียวช่วงนั้นเนี่ยก็มีเอ่อเป็นอาจารย์ที่นับถือการเป็นพระนะครับท่านก็มาเหมือนชักชวนให้คุณพ่อไปไหว้องค์พระพิฆเนศที่วัดท่านพอดี
ครับ
ก็เลยเหมือนตกลงปลงใจเลยว่าคงเป็นเหมือนนิมิตหมายอันดีเป็นพรหมลิขิตที่เรา จะได้อยู่ร่วมกัน
ครับ
ประมาณนี้ครับก็เลยเกิดเป็นองค์พระพิฆเนศขึ้นมา
อืม
ใช่ครับ
ครับ ก็จะมีอยู่ สอง องค์ด้วยกัน
มีมีอยู่สององค์
ในการบูชาส่วนใหญ่แล้วคนที่มาที่นี่มีเคล็ดลับในการบูชาไหมครับ
ครับ เหมือนเหมือนทั่วๆไปครับก็จะมีการขอพรจะมีการบนบนบานศาลกล่าว
ครับ อืม
หลักๆของการแก้บนที่นี่ก็จะมักจะมาฉายหนัง
อ๋อ
ครับจะมีเราจะก็จะมีจอหนังครับก็จะมีจอหนัง
ข้าง ๆนี้ก็จะมีจอ ครับ ครับ
ซึ่งหนังที่มาฉายเนี่ยอันนี้ก็ต้องยืนยันนะครับเป็นหนังถูกลิขสิทธิ์ทั้งหมดเลย
อ๋อ งั้นฟังอย่างงี้แล้ว เดี๋ยวให้คุณแบงค์พาบินและคุณผู้ชมไป
ไหว้องค์พระพิฆเนศกัน
บูชาไหว้พระพิฆเนศได้ไหมครับ
ได้เลยครับยินดีมากครับไปครับเราไปกันครับ
อะ งั้นเดี๋ยวไปไหว้พระพิฆเนศกันครับ
ครับ ชุดเครื่องไหว้นะครับ
อ๋อ
โดยปกติแล้วเนี่ยครับเราก็จะมีอ้อยกล้วยน้ำแดงนะครับแล้วก็จะมีน้ำเปล่านม
ครับ อืม
น้ำมันพืชธูปเทียนหอมขั้นตอนในการไหว้เนี่ยเราก็จะจุดธูปเทียนหอมนะครับเพื่อไหว้สักการะแล้วก็นำของตรงนี้เนี่ยมาถวายต่อครับ
อืม ครับ อืม และตอนนี้นะครับคุณแบงก์ก็พาบินมานั่งในคาเฟ่ซึ่งตั้งอยู่ในสวนแห่งนี้แหละครับ ชื่อว่าเดทฟาร์มคาเฟ่
ใช่ครับเดทฟาร์มคาเฟ่ครับผม
โอ้โห ครับ ความพิเศษก็คือนี่ฮะ อยู่ติดกับสระน้ำของเราเลย
ใช่ครับครับ
ที่สำคัญต้องบอกว่าคาเฟ่ที่นี่เนี่ยไม่ได้มีเฉพาะน้ำแล้วก็ขนมนะ
ครับ
มีของคาวด้วย
ใช่ครับขออนุญาตแนะนำนะครับอันนั้นคือปลาสลิดนะครับน้ำพริกกะปิซอสอินทผลัม
ฮะครับ ครับ อืม
นะครับจะมีทั้งเนื้ออินทผลัมอบแห้งอยู่ในนี้แล้วก็มีส่วนผสมของตัวไซรัปอินทผลัมเพิ่มเข้าไปในน้ำพริกกะปิด้วยครับ
ครับ อ๋อ โอ้โฮ เดี๋ยวนี้แปลกมาก แล้วก็หน้าตาน่าทานมากๆเลยนะครับ
ครับผมครับ ในส่วนนี้ครับเป็นทงคัตสึอินทผลัมมะนาวพร้อมซอสอินทผลัมมะนาวครับผม
อื้อฮือ เมนูหวานครับ
อันนี้เป็นชีสเค้กอินทผลัมนะครับ
อือฮึ
ซึ่งจะมีตัวเนื้ออินทผลัมอบแห้งเนี่ยเข้าไปตัดทำให้เกิดความแข็งที่เป็นรสสัมผัสที่แตกต่างกันขึ้นมาครับ
อืม
และตัวสุดท้ายเลยนะครับเป็นตัวที่เราภาคภูมิใจมากเพราะว่าตัวนี้เราก็ทำขึ้นมาเองเกือบจะทุกกระบวนการด้วยก็คือตัวครอฟเฟิลอินทผลัมครับผม
ครับ
ขาดไม่ได้เลยนะครับมาคาเฟ่ต้องดื่มกาแฟ
ครับ ต้องดื่มกาแฟ
อันนี้เป็นกาแฟอินทผลัมครับผม
ครับ
เราจะมีการนำอินทผลัมสดนะครับในช่วงฤดูการเก็บเกี่ยวผลผลิตเนี่ยเราจะแบ่งส่วนหนึ่งมาเพื่อทำเป็นไซรัปเก็บไว้ทำให้เรามีไซรัปอินทผลัมสดเนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งปีครับ
อืม นี่ก็บอกว่าครบเลยนะครับเมนูคาว
ใช่ครับ
เมนูหวาน แล้วก็มีเครื่องดื่มนะครับ งั้นเดี๋ยวขออนุญาตชิมเลย อากาศร้อนๆแบบนี้ต้อง
ครับ
กาแฟนะครับอินทผลัมนะครับ
ครับ ครับ
อืม นุ่มลิ้น แล้วก็หวานกำลังดี และที่สำคัญข้างในเนี่ยมีส่วนประกอบของ
ไซรัปอินทผลัมครับ
ไซรัปอินทผลัมด้วยนะครับ ก็ ก็ไม่ได้หวานมากนะ ผมเข้าใจหวานมาก
ครับ
แต่ก็ไม่หวานมาก เหมาะสำหรับคนที่รักสุขภาพอืม
ครับ
และอีกหนึ่งเมนูนะครับที่พลาดไม่ได้เลยก็คือ ครอฟเฟิลอินทผลัมนะครับ อืมต้องบอกว่ามีความนุ่มของแป้งนะครับ แล้วก็มีความหวานของอินทผลัม แล้วก็มีความกรอบอยู่ข้างในนั้นด้วยนะครับ รสชาติเนี่ยหวานกำลังดีนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเมนูอันนี้เลยชีสเค้กใช่ไหมฮะเป็นชีสเค้กอินทผลัม
ใช่ครับ อินทผลัมครับ
เมนูนี้ต้องบอกว่าข้างล่างเนี่ยฮะที่เป็นตัวแป้งที่รองอยู่ข้างล่างเนี่ยกรอบแล้วก็หอมส่วนตัวของชีสเค้กเนี่ยนะครับมีความนุ่มเหมือนมีความเปรี้ยวหน่อยๆ
ใช่ครับ
ยิ่งถ้าได้ทานกับกาแฟอินทผลัมเนี่ยต้องบอกว่าเข้ากันเป็นอย่างดีนะครับ
ครับ
อาหารอร่อยขนาดนี้เนี่ยถ้าคุณผู้ชมติดตามรับชมอยู่ แล้วอยากจะมาทานที่นี่เรามีโปรโมชั่นบ้างไหมฮะ
อ๋อ เรามีโปรโมชั่นนะครับง่ายมากเลยครับ
ครับ
แค่มาที่นี่เนี่ย ขอแค่ถ่ายรูปและเช็คอินนะครับ ให้เจ้าหน้าที่พนักงานของเราดูปุ๊บ ได้รับส่วนลดเลยทันทีครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ในทุกรายการอาหารและเครื่องดื่มครับผม
โอ้โห อร่อยขนาดนี้แถมยังได้ส่วนลดขนาดนี้ต้องมาให้ได้เลยนะครับสำหรับที่นี่นะครับเด็ดฟาร์มคาเฟ่ครับ
โมเมนต์ที่ใช่สร้างได้ไม่ต้องรอ เที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม
สินเชื่อธนาคารออมสิน เชื่อในตัวคุณ ธนาคารออมสิน เพื่อสังคม เพื่อคนไทย ทุกคน
ใกล้ๆกับคาเฟ่ต้องบอกว่านี่เป็นมุมที่ชื่นชอบโดยการส่วนตัวอยู่แล้วใช่ไหมฮะปลูกกระบองเพชรหมดเลยมีกี่สายพันธุ์อันนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ ต้องมากกว่า ห้าสิบ สายพันธุ์ล่ะครับ
โอ้มีหลากหลายเลยแต่อันนี้ครับเห็นแล้วสะดุดตามากเลยครับอันนี้เป็นชื่อว่าอะไรฮะ
ครับ เรียกว่ามะพร้าวทะเลทรายครับ
ดูแลยังไงฮะ
ดูแลง่ายครับ นานๆรดน้ำที รดน้ำถี่ๆเขาจะจากเราไปอย่างไวเลยครับ สองสาม สัปดาห์ครับรดน้ำทีหนึ่ง
งั้นต้องดูแลแบบคนขี้เกียจนิดนึงอ่า
ใช่ครับ เราเน้นแห้งๆหน่อย
อืม
ให้ระบบรากเขาเดินโปร่งๆสบายๆครับ
พอดูราคาแล้วก็ราคาแตกต่างกันนะ
ครับใช่ครับ
สตาร์ทตั้งแต่เท่าไหร่ครับถ้าใครสนใจเนี่ย
ถูกๆเลยก็ สิบ บาท ยี่สิบ บาทก็มีครับ
ก็มีอ๋อ
ใช่ครับก็จะเป็นพวกต้นเล็กๆเลยเอาไว้สำหรับไปเลี้ยงเล่น
ครับ
อย่างเงี้ยครับ
อือฮึ
ราคาสูงๆของผมหน่อยก็อยู่หลักพัน
อืม
พวกต้นเป็นหมื่นมันไม่มีแล้ว แต่ส่วนมากจะเป็นไม้กึ่งเก็บสะสมเองแล้ว
อื ม
ตั้งราคาแบบไม่อยากขายมากกว่า
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดเจอคนที่ถูกใจจริงๆก็พูดคุยครับเพราะบางต้นไม่มีราคา
อืม ครับ นะฮะงั้นถ้าใครมาทานกาแฟสามารถที่จะมาดูความสวยงามของต้นกระบองเพชรได้ที่นี่นะครับถูกใจก็ซื้อกลับบ้านได้แต่ต้องขึ้นอยู่กับเจ้าของด้วยนะครับว่าจะขายหรือเปล่านะครับ
ครับ
<chuckles> มาอีกจุดหนึ่งน่าสนใจไม่แพ้กันครับอันนี้คือเป็นฟาร์มเลี้ยงปลาหางนกยูงเหรอฮะ
ครับ อย่าอย่าใช้คำว่าฟาร์มเลยครับ เรียกว่าเป็นเหมือนว่าสนใจและมีความชอบก็เลย
<laughs> อืม
อยากว่าลองเลี้ยงดู
ครับ
ทีนี้เราก็เลี้ยงเราก็ไม่อยากให้สีเขาผสมกัน
ครับ
พอเริ่มถูกใจหลายสี ก็เลยกลายเป็นโรคปลางอกด้วยบ่อปลาก็เลยงอกตามปลาด้วยครับ
อืม งอกมาด้วย ก็เลยยาวเป็นแถวเลย
ก็ใช่ครับค่อยๆทำไปครับ
ครับ ครับ อัน
ในแต่ละบ่อก็จะเป็นแต่ละสายพันธุ์ที่แตกต่างกันไป
อืม ตอนนี้เรามีประมาณสักกี่สายพันธุ์ครับที่เราเลี้ยงอยู่เนี่ย
เอ่อตอนนี้เรานับตามจำนวนสีแล้วกันนะครับ
ครับ
น่าจะมีอยู่สักประมาณสิบสี่ครับผม
ปกติแล้วปลาหางนกยูงจะมีกี่สายพันธุ์
ผมว่าต้องเป็นหมื่น
โดยทั่วไป เป็นหมื่นเลยใช่ไหม
เพราะว่าปัจจุบันนี้ครับ อย่างผมอาจจะเป็นผู้ขยายพันธุ์
ครับ
แต่ว่าไม่ใช่ผู้เพาะพันธุ์ในลักษณะที่ว่าทำสีใหม่ๆออกมา
อืม ครับ
ผมก็จะไปหาสีที่ผมชอบที่สีมันนิ่งแล้ว พ่อแม่เจอกันลูกออกมาเป็นอย่างนั้นไม่กลายอย่างเงี้ยครับ
อืม อือฮึ เหมือนตอนนี้จุดมุ่งหมายเป้าหมายของเราในการเพาะเลี้ยงเนี่ย นอกจากความชอบส่วนตัวแล้วเรามีเป้าหมายอย่างอื่นด้วยไหมครับสำหรับปลาหางนกยูงเนี่ยครับ
จริงๆในในส่วนหนึ่งผมเป็นนายกเทศมนตรีเนี่ย
ครับ
ในชุมชนผมก็คือว่าเรามีงานอดิเรกไม่แน่ใจว่าเรียกงานอดิเรกเรียกว่าอาชีพเสริมแล้วกัน
อา
ก็คือการปอกแห้วนะครับซึ่งการปอกแห้วแล้วจริงๆในมุมมองผมเนี่ยคือรายได้มันไม่พอเพียง
ครับ ครับ
ต่อการที่จะเอามาใช้ชีวิตในประจำวันได้หรือไม่พอเพียงต่อการที่จะเอาไปจุนเจือซื้อของซื้ออะไรอย่างนี้ได้ก็เลยเกิดเป็นตรงนี้ขึ้นมาตอนนี้ของผมอยู่ในขั้นตอนการทดลองก่อนเดี๋ยวพอเราเริ่มมีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มากขึ้นเราก็จะเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เราเนี่ยไปแจกลูกบ้านเรา
อืม อืมส่วนใหญ่เวลาไปขายเนี่ยพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยเขาจะคิดราคาเท่าไหร่ครับในการจำหน่ายในท้องตลาดเนี่ย
ครับ ก็จะมีอยู่ตั้งแต่ช่วงห้าบาทถึงสิบบาทครับจริงๆแล้วแล้วแต่ไซส์ปลาอายุปลาแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นปลาโตตั้งแต่ช่วงสี่เดือนขึ้นไปก็จะได้ราคาที่สูงขึ้นมา
อ๋อ ครับ ครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรายได้ของคนในชุมชน
ใช่ครับที่ตั้งหวังไว้
นะครับที่ คุณแบงก์ก็ดูแลอยู่ด้วยครับนี่เลยเอามาใช้ที่นี่ด้วยครับ
ครับผม ใช่ครับ
ครับ นี่คือจุดไฮไลท์ของที่นี่เนื่องจากว่าที่นี่ก็คือสวนอินทผลัมสุพรรณบุรี
ใช่ครับผม ใช่ครับ
นะครับ กำลังออกผลผลิตเลยนะครับคุณแบงค์
ใช่ครับ
อันนี้ที่เห็นอยู่นี่อายุประมาณเท่าไหร่ครับที่เห็น
ครับ ถ้าเกิดต้นนี้เนี่ยอายุน่าจะประมาณร่วมๆสิบสองปีแล้วครับ
โอ้ ผลเขียวแบบนี้ที่เห็นอยู่นะประมาณสักกี่เดือนถึงจะสามารถที่จะทานได้
ครับ ตอนนี้อายุน่าจะ อ๋ออีกประมาณเดือนไม่เกินสองเดือนก็ได้แล้วครับ
เหรอครับก็จะสังเกตเห็นว่าแต่ละต้นเนี่ยมันจะมีมุ้งนะครับ หรือว่ามีถุงเนี่ยคลุมเอาไว้อยู่
ครับ
อันนี้ป้องกันอะไร
เอ่อหลักๆเลยครับคือว่าพอดีว่าอินทผลัมเนี่ยเป็นพืชที่กินสด
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยต้องระวังเรื่องการใช้ยามากๆนะครับเราก็เลยมีการห่อคลุมคลุมตะข่ายเนี่ยในลักษณะของการกันแมลง
ครับ อื
ส่วนคลุมถุงเนี่ยคือเอาไว้กันนกกันกระรอกนะครับเราจะได้ไม่ต้องใช้ยาในส่วนนี้ครับ
ม อืม แสดงว่าผลผลิตที่นี่ก็จะปลอดจากสารเคมี
เรียกว่าปลอดสารครับ
ถ้านักท่องเที่ยวมาที่นี่เนี่ย จะมีโปรแกรมสามารถมาดูชมสวนมาถ่ายรูปกับที่นี่ได้หรือเปล่า
ใช่ครับจริงๆแล้วก็คือว่าในช่วงปกติแล้วเนี่ยช่วงกรกฎาคมช่วงสิงหาจะเป็นช่วงที่ผลผลิตออกค่อนข้างเยอะ
ครับ
ก็จะมีนักท่องเที่ยวมา เที่ยวมาเยี่ยมชมนะครับ มีกลุ่มคณะมาขอดูงานบ้าง
นี่คือสวนอินทผลัมนะครับ
อินทผลัม
แต่อย่างที่คุณแบงค์ได้บอกไว้ว่าที่นี่เนี่ยนะครับมีของฝากด้วย
ใช่ครับ
ซึ่งเป็นของฝากจากอินทผลัมนี่แหละ
ใช่ครับ
นะครับงั้นเดี๋ยวบินขอตัวไปดูของฝากจากที่นี่ ตรงตรงร้านข้างหน้าใช่ไหมฮะ
ได้ครับ ได้ครับยินดีมากครับ
ได้ ได้ครับ วันนี้ต้องขอบคุณคุณแบงค์นะครับที่มาให้รายละเอียดเกี่ยวกับที่นี่ทั้งหมดเลยนะครับขอบพระคุณนะครับ
ครับ ครับ ครับผม ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ นี่คือส่วนของร้านขายของฝากนะครับจากอินทผลัมสุพรรณบุรีนะครับ ต้องบอกว่าก็จะมีอินทผลัมนะครับ ทั้งจากในส่วนต่างประเทศที่เป็นของแห้ง เป็นขนมก็มีนะครับนำมาเป็นน้ำอินทผลัมก็มี ยังมีไซรัปจากอินทผลัม เดี๋ยวเราซื้อของฝากกันสักนิดนึงมาถึงนี่แล้วนะฮะ ติดไม้ติดมือไป เอาเป็นอินทผลัมสอดไส้อัลมอนด์นะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับเป็นเกี๊ยวโกะนะครับ ซึ่งเป็นอินทผลัมเช่นเดียวกันนะครับ ซื้อกลับบ้านกัน เป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ชมครับกับการได้มาเที่ยวที่สวนอินทผลัมสุพรรณบุรี ทั้งได้ขอพรจากพระพิฆเนศกินของหวานแล้วก็เครื่องดื่มอร่อยๆจากอินทผลัม ทั้งยังได้ซื้อของฝากกลับบ้านกันด้วยล่ะครับ ถือว่าเป็นจุดเช็คอินอีกหนึ่งที่ของจังหวัดสุพรรณบุรีเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับวันนี้บินและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ